ของบางอย่าง เรื่องบางเรื่อง ถ้าไม่เจอกับตัวเองไม่เข้าใจหรอก อย่างน็อตตัวเนี้ย เกลียว M8 หัวก็ 12 ประแจ 12 ใส่ได้พอดี นี่ก็ 12 ใส่ได้พอดี แต่นี่ดิ 12 เหมือนกัน หลวม เห็นป่ะ แต่ 13 ดันพอดีอีก เห็นหรือเปล่า สิ่งที่เราเห็นหน้างานสำคัญ บางครั้งพูดแต่ปากพูดไงก็ได้ มันตีเลขมาสลับกัน 12 เป็น 13 แล้วก็ 13 เป็น 12 เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราไม่เคยเจอ ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีจริง หรือมันจะผิดเสมอไป อย่างตัวนี้เนี่ย